มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่สิริมงคลไปโรงเรียนครับ
ครับผม โอ้ ขี่พี่มงคลเลยเหรอวันนี้
ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับ
ก็ 100% ครับ
โอเคครับไปกันเลยครับพบกับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม
เอา
เดี๋ยวจะให้พี่จิ
เอา
ขึ้นขี่พี่มงคลนะครับผม ไปกันเลยครับเดินเข้าไปเลยครับ
เอา
ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว จับดีๆครับจับดีๆ โอ้สุดยอดครับผม ขี่มงคลไปโรงเรียนนะครับเฮ้อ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  ไปขึ้นไปขึ้นไป เดินจี
เอาเย้
ขี่ไปเลยครับ ไปถนนใหญ่นู่นแหละครับผม สวัสดีครับผม FC ที่น่ารักทุกคน ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม น้องฟูจิก็ขึ้น พี่มงคลไปโรงเรียนแล้วนะครับวันนี้นะครับโอ้โห ถึงเร็วอยู่นะครับวันนี้ ขายาวมาก สูงเพรียวครับผม เดินตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปแล้วนะครับผม อาจารย์นึกมานึกอยู่ละ จ่าจีเลย เป็นไงครับ เสียวไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ กินครับ
เคยขี่บ้างแล้วเนาะ วันนี้จะเอาไปล่ามตรงไหนวันนี้
ที่เดิมครับ
หญ้าเยอะเลยเนาะ
เรือ เรือ
โอ้ไปแล้วครับ พี่สิริมงคลส่งพี่จิไปโรงเรียนนะครับผมวันนี้ สุดยอดมากเลยครับ พี่มงคลหล่อมาก หล่อบาดใจ FC เลยครับผม พี่จิหล่อไหม นี่หล่อครับ โอ้เดินเร็วมากครับ ถึงโรงเรียนเร็วๆนี่แหละครับผม ไม่เป็นไรเติมน้ำมันด้วยอะไรด้วยไปข้างทางไป เรื่อยๆ สบายไหมครับขี่ช้างตัวใหญ่ๆสูงๆอย่างนี้น่ะ
ไป
หนูสาไม่ร้องตามเหรอ กลับมาตอนเย็นต้องมางออีกแล้วนี่ใช่ไหม กลับมาตอนเย็นต้องมาง้อพี่จินะครับหนูสา กลับมาพี่จิก็ต้องมาง้อหนูสานะครับ <laughs> เพราะว่าเขารู้นะครับ สุพรรษาเขารู้ เติมน้ำมันครับผม เหมาะกันดีนะครับช้างหนุ่มกับควานหนุ่ม ช้างหนุ่มกับควานหนุ่มนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ถึงโรงเรียนเร็วๆนี่แหละเนาะ โอ้เดินเร็วมากเลยครับ เดินเร็วมากเลย ไปแล้วครับขี่พี่มงคลไปโรงเรียนนะครับวันนี้ ประหยัดน้ำมันเยอะเลยครับ สุดยอดมาก เดินมาแล้วครับตอนนี้ เดินมายังสง่านะครับผม พี่สิริมงคลนะครับไอ้หนุ่มก้านยาว จะไปส่งพี่จิไปโรงเรียนนะครับวันนี้ ยอดมากเลยครับ เป็นไงครับ สนุก <laughs> ขี่ช้างมันก็สนุกอย่างนี้เนาะ เอาแวะหน่อย ขี่ช้างมันก็สนุกอย่างนี้แหละ ขี่ช้างวัยรุ่นเนาะ นี่ครับ มันชื่ออะไรจีนี่เริ่มชื่อแล้ว ซุปเปอร์ก็มานะครับไปส่ง <laughs> อะไรเอาอะไร อยากมาส่งเหรอ ซุปเปอร์ อ้อนเก่งกันนะครับเนี่ยดูครับ อยากส่งพี่จีเหมือนกันเหรอ ดีดีดี อ่ะมาเลยครับสุดรอ มาเลยมาเลย อ้าวหอบเร็วหอบมามามา โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าวสาวกรีดกราดไหม ไม่อยากจะพูดเลยเหรอ
แค่ผมขี่รถไปโรงเรียนยังกรีดเลย
เออ คุยอีกแล้วนี่ โมอีกแล้ว หล่อมากเลยครับพี่มงคล โอเคนะครับผม
เอา
เดี๋ยว ลูกชายเขาจะไปโรงเรียนแล้วนะครับผมมีอะไรจะฝาก FC บ้างครับ
ก็ฝาก FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
กดติดตามพวกเรากันเยอะๆเนาะ
ครับ
ครับผม ก็ขอให้ลูกชายเดินทางปลอดภัยนะครับ พาช้างไปโรงเรียน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้ลูกชายเดินทางปลอดภัยครับไปโรงเรียนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ครับ
ไปเลยครับไปโรงเรียนแล้วโอเคครับ บ๊ายบาย